ไม้เดียวเลยครับ เจออีกแล้วครับกระส่งครับ มันอยู่ชายหญ้าเนี่ย ตีล้อล้อตามชาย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 คลองนะครับ มีตัววิ่งใส่ครับกัดดุมากครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหมครับ นี่ครับ มันอยู่ชายชายนี่ครับ ชายชายหญ้านี่ครับ เต็มคำครับ Hunter วี หก ครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ คลองเล็กๆครับ มีตัวไม่รอดครับเนี่ยเหยื่อก็ตีเลาะเลาะตามชายชายคลองครับ ถ้ามันเจอตัวเนี่ยมันก็วิ่งออกมาใส่ครับ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ Hunter วี หก เดี๋ยวมีเหยื่อตัวใหม่มาลองแล้วจะบอกอีกทีนะครับ ฝากผลงานด้วยครับ Hunter วี หก สาย พี สอง คนน็อตพัดครับ สุดยอดครับ กับปลาช่อนคลองครับ